รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมครั้งที่สิบห้าจากภาพยนตร์เรื่องได้โปรดให้ชมรักเป็นผู้มอบรางวัลค่ะ
โอ้โห นี่ขนาดยังไม่ได้ประกาศรางวัลผมยังตื่นเต้นแทนเลยนะครับวันนี้แฟนคลับมาเยอะจริงๆนะครับ และเป็นรางวัลที่ ค่อนข้างจะเบียดกันสูสีมากๆนะครับ และรายชื่ออยู่ในมือผมแล้วนะครับ สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบหก ประเภทภาพยนตร์ไทยสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมได้แก่ออกแบบชุติมนต์จึงเจริญสุขยิ่งภาพยนตร์เรื่อง How to ทิ้งครับ แสดงความยินดีด้วยครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะก็ติดแฮชแท็กหลายอย่างนะคะ
ครับ
เป็นกระแสเยอะมากๆสำหรับ How to ทิ้งทิ้งอย่างไรไม่ให้เหลือเธอค่ะ
แล้วทุกวันนี้คุณเฟรมรู้หรือยังว่า How to ทิ้งต้องทิ้งยังไง
ยังนึกไม่ออก เพราะว่าเก็บตลอดค่ะ
ครับผม
แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เก็บนะ
นะ
เก็บรางวัล
สุดยอดมาก
กวาดเยอะมาก
มีเข้าชิงอยู่หลายรางวัลเลยทีเดียวนะครับ
ๆขอบคุณคุณไบร์ทคุณวินและคุณวริศรา
ครับเชิญออกแบบกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับ